สวัสดีครับแอดมินโจ้ Gu Like Com นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง WD Black นะครับ เป็นซีรีส์เล็กที่สุดนะครับ ในตระกูล WD Black จาก Western Digital นั่นเอง เป็นซีรีส์ SN770 นะครับ ก็คือซีรีส์มหาชนเนี่ยใครๆก็เอามาประกอบกันนะฮะ ตัวนี้ราคาถูกแล้วก็ความแรงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เอามาทำงาน เอามาเล่นเกมยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการแบบโอเวอร์จัดนะ ถามว่าตัวนี้เพียงพอไหม คุณเอามาใส่กับตัวที่แรงที่สุดนะ ให้เป็น SN850X นะ frame rate แทบไม่ต่าง การโหลดเวลาการโหลดเกมแทบไม่ต่าง ตัวนี้ที่เอามารีวิวนะครับ ก็จะเป็นตัวขนาด 500 GB นะฮะ 500 GB นี่เหมาะกับเอามาทำอะไร เป็นได้ลง Windows แล้วก็อาจจะมีอีกได้หนึ่งนะ อาจจะสัก2เท 4 เทไว้ลงเกมนะ ถ้าใครจะประกอบเล่นเกม หรือถ้าประกอบทำงานนะ ตัวนี้ตัวเดียวลง Windows ลง Word Excel นะครับ ไว้พิมพ์งานที่บ้านก็ชิลๆอยู่นะ ความเสถียรของมันก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็การรับประกันของเขา 5 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้ใช้กันยาวๆหายห่วง โอเค เรามาดูใกล้ๆกัน สไตล์ของ WD นะครับ ก็กล่องเขาก็จะเล็กๆ แต่ใหญ่นะ ถ้าเทียบกับขนาดของสินค้าคือกล่องนี่ใหญ่มากนะด้านบนก็ WD Black SN770 NVMe นะ SSD Game Drive นะครับ ด้านล่างก็จะบอกขนาดนะครับ 500 GB นะครับ รองรับ PCI Express Gen 4 นะครับ แล้วก็ speed การอ่านอยู่ที่ 5,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ก็คือช้าสุดในบรรดาของ WD Black นั่นแหละ ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นรุ่นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านหลังก็มีสเปคนะครับ แต่ว่าติ๊กเกอร์เขาบังอยู่ แล้วก็มีรูฉลุนะครับ เราสามารถมองเห็นตัวการ์ดแล้วก็ serial number ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดนะ เอียงๆดูหน่อย โอเค มาเปิดดูนะฮะ ก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัว M.2 ของเรา ตัวนี้ 500 จิกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะนี่ไม่ได้บอกนะ ด้านหลังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับ ทำมาจากชิปของที่ไหนนะฮะ ก็คือเขียนไว้ว่า Western Digital เลย เดี๋ยวเราส่องชิปกันดู ชิปของเขานะครับ ก็จะเป็น SanDisk นะฮะ ของ SanDisk มีมา 1 ตัว แล้วก็ติ๊กเกอร์บอกรุ่นนะครับ แล้วก็ชื่อ number ชิปควบคุมนะฮะอยู่ด้านหน้า ด้านหลังไม่มีอะไรนะฮะ คล้ายๆตัว1เทราไบต์ในตัว SN7100 นั่นเองนะฮะ หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะสำหรับใครนะฮะที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องขนาดนะครับ เอาไปทำงานเอกสารทั่วไปนะฮะ เล่นเน็ตอะไรทั่วไปตัวนี้อยู่นะครับ บอกเลย 500 จิกเอาไว้ลง Windows อยู่นะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ใครหาช่วงจังหวะดีๆนะ ซื้อในราคาแบบหลักร้อยอ่ะ บอกเลยตัวนี้ 500 จิกนี่คือหลักร้อย1เทราไบต์นี่ก็ตกประมาณพันนิดๆนะฮะ ถ้าอยู่ในช่วงลดราคานะ อันนี้ก็ 900 800 ก็ว่ากันไป ใครกดโค้ดได้ไวก็นะ เห็นกันแล้วนะครับว่าซื้อ M.2 ตัวหนึ่งแกะกล่องมามีอะไรบ้างนะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้จริงๆนะครับ ยังไงก็ตามก็เก็บกล่องไว้นะ เผื่อใช้ในการรับประกันสินค้านะครับ จะได้ไม่ลืมว่าใครเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ